นี่ชิวๆครับ
อืม
ข้อแรกไม่มีอะไร ถ้าไปข้อต่อไปกันครับ ทุกคนตึ๊บ อ่ะโอ้โห
อืม
อือหือ
อืม
คุณจะเลือกจีบใครเพราะอะไรครับผม โอ้โห ผมมีใครอยากไปก่อนไหมครับ ข้อนี้
ผมคนสุดท้ายครับ
ผมคนสุดท้ายมากกว่าคนสุดท้าย
อ๋อ อ๋อ โอเคครับผม ไม่เป็นไร ในฐานะที่ผมเป็นชายชาตรี <coughs> ก่อนที่จะตอบเนี่ย ผมอยากจะขอสั่งเสียไว้ทุกคนก่อนนะครับผมว่าถ้าพรุ่งนี้เนี่ย
โอ๊ยตายจริง
ตื่นมาไม่ได้เจอกันอีกแล้วเนี่ย อย่าลืมผมนะ
โอ๊ย
อืม
ตายจริงคุณจะไปไหนครับอยู่ด้วยกันก่อน
อ๋ อเปล่าครับผมเนี่ยอาจจะแบบว่า อาจจะเปลี่ยนเส้นทางอาชีพเล็กน้อย ถ้าจะเลือกจีบใครด้านซ้ายเนี่ย เป็น ผู้หญิง ที่ มีอายุครับผมส่วนด้านขวาเนี่ย
อืม
เป็นหมา คุณคิดว่า คุณ คือ
อืม
ด้านขวาเนี่ย ถ้าผมเลือกไปเนี่ย อาจจะกลายเป็นว่าผม เป็นซูไฟนะครับอาจจะเป็นคนที่มีรสนิยมแบบซูไฟแล้วผมไม่เอาแบบนั้นนะครับ <laughs> มันแบบว่ามันไม่ดีนะครับผมแล้วด้านซ้ายเนี่ย
อืม
ไว้ก่อนดีกว่านะครับผมบางทีพอดีว่าผมแบบว่าไม่ได้มีสเปคเป็นคนที่อายุห่างกันจนมากเกินไปนะครับผมแค่แบบว่าประมาณอาจจะเป็นพี่สาวสักไม่กี่ปีพอได้อยู่แต่ถ้าแบบเยอะเกินไปอย่างนี้ก็น่าจะไม่ไหวนะครับผมโหแย่จริงเลยสงสัยวันนี้ผมจะไม่ได้เลือกจีบใครเลยนะครับผมโอ้โหแย่จริง
อืม
นะแล้วคนอื่นว่าไงบ้างฮะ
โอ้ตายจริงครับ
อืมในฐานะที่ผมเป็นคนสุดท้ายนะคะผมจะขอเลือกว่า ถ้าโจทย์ถามว่าให้ผมเลือกจีบใครผมเลือกว่าผมจะเลือกเป็นโสดครับ
โอ๊ยตายจริง
ผมรู้สึกว่า ผมเป็นโสดผมก็มีความสุขดีอยู่แล้วนะครับก็ใช้ชีวิตตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะครับก็หน้าตาผมก็ดีอยู่พอตัวเพราะฉะนั้นไม่เป็นไรครับผมโสดต่อไปก็ได้ครับ
โอ้โห อ่า อ่า
ครับผมคนสุดท้ายซีซั่น2เองครับแน่นอนว่า
อืม
ครับ
ในการที่จะเลือกจีบใครสักคนเนี่ยเราจะต้องเลือกจีบคนที่สามารถมีพลังบวกให้เราได้ทุกวัน
อ้าว
คนที่มีรอยยิ้มสดใส
โอ้โห
แล้วก็มีพลังที่ทำให้เรารู้สึกอยากจะขับเคลื่อนในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน
อ่า
มี
อืม
โอ้โห
มุมด้านผู้ใหญ่ต่างๆ
โอ้โห
ครับ
นี่ต้องเป็นคุณ
แน่นอนครับ
แอชิล่าแน่นอนเลยใช่ไหมครับ
ผมเลือกจีบตัวเองอะครับทุกอย่างที่ผมมีเนี่ยแบบว่าตรงกับที่ผมพูดหมดเลยผมเลือกที่จะจีบตัวเองครับ
โอ้โหแบบเรียกว่าผมกับคุณสลันนี่ผมเรียกไม่จีบใครส่วนคุณสลันเลือกเป็นโสดแต่คุณเนี่ยเลือกที่จะรักตัวเองเนี่ยถือเป็นคำตอบที่
แน่นอน
เนื่องจากสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยไม่สามารถรับความหล่อของพวกเรา3คนได้ไหวนะฮะก็เลยเกิดอาการอึ้งไปชั่วขณะนะครับผม
อืมครับ
เฉลยแล้วโดนหมาชิบะยิง stream โอ้โห